ความเดิมจากตอนที่แล้วใน Left four Dead สอง
โอ้ยโอ้ยโทษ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 
นาย พอเขาวิ่งไปไวมากเขาหายไปไหนแล้วไม่รู้
โอ้ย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 
เอ้ยระวังระวัง
โอ้ยเอ้า
นายถงถงได้จากกันไปแล้ว
มีคนยิงถังแล้วมันระเบิดเหรอ
รังควาน อะไรอะ แทงแทงแทง
อ๋อ
วิ่งวิ่ง
<laughs>
น้องวิ่งไม่ได้เดี๋ยวติดจะได้รู้
โอ้ยไป
เอากวกไป
เชี่ยแล้วจะลงไปช่วย
โอ้ย Charger Charger
เสียงอะไรอ่ะ
ฮันเจอร์
เอาฉัน
โอ้โห
อืม
จะบินได้
กระเด็นเลยไอ้เหี้ย
กัน
เอาฉันจะ
และแล้วตอนนี้เหล่าผู้รอดชีวิตก็ได้เดินทางมาถึงดาดฟ้าของโรงพยาบาลเมอร์ซี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนั้น เชิญติดตามรับชมได้เดี๋ยวนี้เลยครับ
เมาส์รถ โชคดีที่ไอ้นี่ไว้ ไม่สปอนเซอร์
นี่ไง
มีปืนเลยให้กูบ้างวะ เออสไนด์ด้วยเหรอไป
โอ้มืดจัด
โอ้ยโทษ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 
โอ้ย
จะยิงไอ้ตัวข้างหน้าไอ้เชี่ยข้างหลังเพียบเลย อืม ข้างหลังเพียบเลย
บางทีแกก็ถึกเกินนะแกเป็นแค่ซอมบี้ธรรมดา แกโดนยิงไปสี่นัดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยผม
แกก็ตาย
ได้ยินเสียง
ด้วย
ไหนไหนห้องไหนห้องไหนเสียงแม่งดังเลย
ช่วยผมด้วย
ตรงไหนตรงไหนอ๋อโอเคอยู่นี่
อุ้ยสำลักสำลักใครดูบุหรี่ตรงนี้
สำลักขวัญ
จะบิงจะบิง
เย้
อืม
เออตก
เสียงนี้เหนื่อยนี่ว่ะ
อ้าวแม่งโดดแม่งโดดลงไปเฉยอยู่ดีไม่ว่าดี อันนี้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไอ้ ช่วยซ้ำเติม
<laughs> เอ้ยเราก็ปาไอ้นี่ให้ซอมบี้มันไป ไปแค่นั้นไงมันไม่ตีหรอกมันจะไปตีกันเอง ลงทางนี้ลงนี้นี่ มามาแล้ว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 โอเค เอา เอาไม่ลุกอะเร็วสิลุกสิ
มันมันกระตุกอย่างนั้นนะ
อยู่อยู่ดีๆก็โดดลงมาเฉย
อ้าวแล้วกูจะไปทางไหน
อ่ะ set up ทุกอย่างให้เรียบร้อย Mercy Hospital are you there?
พยาบาลพยาบาลพยาบาลเพียบ
เออพยาบาล
เนี่ย
ตรงไหนครับตรงไหน
อุ้ย
ตรงนี้ครับด้านบนครับด้านบน
ไม่ ไม่
ฮะ
น้องฟราน
ถังแก๊ส
ขึ้นตรงไหน
<laughs> จัดแก๊สเฉย
นี่นี่ด้านบนด้านบนด้านบนที่พี่อยู่เนี่ยนี่นี่นี่
ขึ้นขึ้นไปยังไงขึ้นไปยังไง
มันมีบันไดอยู่มีบันไดอยู่
นี่นี่ทางนี้ นี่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 
นี่ห้ามห้ามยิงกันนี้นะเราจะเอาน้องฟรานขึ้นฮอไปด้วย
นี่นี่นี่ ฮะ
แก๊ส
ถังแก๊สอะไรน้องฟราน
เอ๊ะ
หาหาของหาอาวุธเรียบร้อย
ประจำที่ประจำที่ใครจะอยู่ป้อมปืนใครจะอยู่ตรงไหนเฮ้ยอะไรวะ
เออใครจะอยู่ป้อมปืนเออนี่นี่นี่เอาไอ้นี่ไปวางไว้ก่อนนี่ไอ้ถังน้ำมัน
เดี๋ยวใครโยนน้องปลาลงไป
วันนี้ผมว่าจะต้องไปก่อน
ฮะ
ทำไมล่ะ
เพราะฉะนั้น มีเพื่อนชวนเล่นวาโลหรือเปล่าดีกว่า
อ่า
เอางั้นเล่นให้จบแคมเปญนี้ก่อนไปบอกกันรอก่อน
ได้ครับ
อันนี้ด่านสุดท้ายแล้วปะ
ใช่อันนี้เราสุดท้ายละ
ใช่
อ่ะเตรียมพร้อมนะพร้อมยัง
ได้ครับ Let's go
โอเค ปิดประตูครับ
ใครจะเป็นคนโดนแทงเกอร์ลากไปกินติดตามชมได้ในช่วงนี้ค่ะ
แป๊บนึงนะ
ผมพร้อมเอ้ยตัวเฮียเลยนะ สวยครับสวย
โอเคไปไป standby ข้างบนเลย
อะไรครับ อันนี้คือด่านสุดท้ายแล้วเหรอหรือว่าอะไร
ใช่อันนี้ด่านสุดท้ายของแคมเปญนี้ละ
อืม นี่ครับ
มาขึ้นไม่ได้เราลองก็ได้ทงทง
โอเคเราพร้อมแล้ว
ใคร ไม่มีใครอยู่ป้อมปืนเหรอ
อ่ะงั้นเดี๋ยวยิงเดี๋ยวคอยยิงป้อมปืนให้กัน
เราเราอยู่นี่หมดเลย
ไม่เป็นไรพี่ป้อมปืนอะ
ฮะ
เรามีแค่ดาบคาตานะ
ใช่มันมีอันเดียว
หาเทพลำสังหารตึงๆมีคนเดียวไป
นี่ Hunter ระวังอย่าตัดป้อมปืนนะแรงนะ Smoker ระวัง
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนโดน
แล้วลากกูมาข้างล่างเลย
รอดแล้วนะ
มานี่ดิ
โอ้ยเชี่ย Spitter ไอ้ อืม โอ้ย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 อยู่ตั้งห่างทำไมยังโดน
แล้วข้างหลังกูนี่ตัวอะไรกันนะ
ชาร์จชาร์จ
ฮะ โอ้ยอือ
โอ๊ย
โอ้ย
Charger เหรอ
ตายซะไอสัตว์
ไม่เห็นไหม
โอ้ย
โอ๊ย อืม Spitter
ไอ้นี่มันรู้มากมาพ่นอ้วกตรงป้อมปืน
อืม รู้ดีจัด ลอง Boomer ด้วยเฮ้ยไอ้อื้อหือ
ใครฆ่าใครฆ่า
นี่แหละ ชื่อชิโร่จังมาแต่ไกล
<laughs> ใครฆ่า โอเค thank you thank you reload แป๊บหนึ่ง โอ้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 เจ็บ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 
มันมา
แทงมาแทงมา
ไททันไททัน
ไหนไหนวะ
ท่านวิปริต
<laughs> ยังเก็บไอ้มอสที่ว่าแทงเวลามันตีเราแล้วมันหัวเราะอยู่ปะวะ
เฮ้ย
ไหนวะ
เอ้ยเอ้ยไม่มีอะไรเลย
ไหนวะ
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว
ไหนอะ
เออ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
Smoker มี Smoker
ไหนวะสั่นๆยังไงวะไอ้เหี้ยแล้วขึ้นในมุมที่กูยิงไม่ได้พ่อมึงตายแล้ว
นนนนน เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
เราจะไปช่วยลลินทา
ไม่ช่วยไม้แล้วระวัง
รู้จักคาตานะบ่อยปะ
เอ้ยเอาเว้ย อีกห้านาที
ลลินทาเลิกยิงเลิกยิงก็ได้แล้ว
Why shoot me
Why should be
<laughs>
smoke มันขึ้นมาไม่ทัน
กินบ้ามซอมบี้เลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยนำไอตัวนี่ด้านล่าง
เฮ้ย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 อีกได้อีกแล้วโอ้โห
มาเจอมา อ้าโดนขี้คอโดนขี้คอ
มาแล้ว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 
ไอ้เหี้ยล่วง
ลวกอะไร
ผมล่วง
ไม่ลงเหวใช่ไหมไม่ลงตึกนะ
ไม่ล่วงครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกูยิงอะไรไม่ค่อยโดนเลย หลังหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกู
อืม
หลัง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 ไม่มีใครยิงแต่หลัง
<laughs>
ไอ้มันยิงวะ
อ้า
อ้าโดนโดนข่มขืนโอเค
อยู่ไหน โอ้ฮิวหน่อย ขอฮิวกัน โอเค much better ให้ดีขึ้นหน่อย โอ้ยโอ้ย
อ้ออ้ออ้อโอ้โห
โอ้ ย
เต็มหน้าเลย
โอเคโอ๊ย นี่นี่นี่
โอ๊ยใครระเบิดอะ
เอ้าเฮ้ย น้องฟรานไม
ใครยิงวะ
่ น้องฟรานกู
โอ้ยโทษครับโทษครับ
ไอ้เจ้านี่
ผมไม่รู้เรื่องผมนั่งยิงซอมบี้อยู่
โอเค มาแกแทง
ไหน
ผมมีคนได้ยิน
เสียงมา ไหนวะ
ทำไมเสียงข้างๆหูเลยวะ นี่ไง
ตี
อ้าว
ดีแล้วกูโดดทัน
โอ้โอ้
ไปไหนละหาไม่เจอ
ด้านบนด้านบน
โอเค
ข้างล่างละ
อ่าไหนวะ
กินอยู่
เรียบร้อยโอเค
Charger Charger
เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว โอ้ thanks เตอร์ระวัง
ไปเฮลิคอปเตอร์เลยครับทุกคน อ้าวโดนข่มขืนโดนข่มขืน
Boomer Boomer บูม
<laughs>
ครับ
มีคนโดนข่มขืน ไปไปไปเร็วเลยเฮ้ยเฮ้ยแทงแทงแทงไอ้เหี้ยมันตีกูตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงแทง
ไอ้โดดรับลูกพี่
โอ้ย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  กูแทงกูแทงนี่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 โอ้ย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 
อยู่
โอ้ยล้ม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 
ชีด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 ไปแล้วกูไปแล้ว โอ้แย่แล้ว ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมไปมาแล้ว
ไม่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
จริง
แป๊บนึง
ช่วยนะครับด้วยนะครับ
เฮ้ยแล้วกูล้มอยู่บนฮอไอ
เอาเฮียมีคนมีคนล่วงมีคนล่วงบนหอ ไอ้ท้าขอช่วยคนบนหอก่อน
โอ้ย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 
ไปแล้ว
อ้าวสรุปรอดสองหรอ
สรุปรอดสองไอ้
สองเหรอ
เราชูชีวิตกันมากนะ
ไม่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ไปทิ้งไข่ไว้ข้างหลังกันเรียบร้อยเลยไง
จริงนอนคู่เลย
โหเสียงกรุบกรอบมากหิวเลย
เดี๋ยวนะมันซอมบี้บุกไม่ใช่เหรอวะทำไมตึกอื่นไม่เปิดไฟฉ่ำเลยวะ
อ่ะก็เขาก็เปิดไฟทิ้งไว้ไง
อ๋อ
<laughs> ไว้อะไรให้กับ ชิโดสุก ช็อกโกแลตมูสเค้ก
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทั้งนั้น
บีบีแตก
เรียบร้อยเอ้ยมารอดูกันดีกว่าใครยิงโดนเพื่อนเยอะสุดเนี่ย
น้องน่าจะไม่ใช่น้องหรอวะน้องชื่อแต่ดาบอะ
damage ใส่เพื่อนเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลย อืม
ทำไมค่าจ็อกกี้กับไอ้ Spitter เยอะจังวะ
<laughs>
แสดงความเสียหายโดยรวมน้อยที่สุดเออยิงพวกเดียวกันมากที่สุดเอ้ย
จริง
ไอจัสตินบาร์บี้เหรอ
จัสตินบาร์บี้เยอะที่สุด
<laughs>
ผมไม่รู้ครับปืนผมมันกระจายผมคุมไม่ได้
ในทวิ
แน่นอน นี่มันเป็นลูกซอง
ไป
จัสตินบาร์บี้เอามันยิงระยะประชิดเลยนะยิงเพื่อนอะ
อืม ขยันยิงเพื่อนจริงๆ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Left four Dead สอง ในแคมเปญของ No Mercy นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Lightkung เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนๆของผมที่มาเล่นด้วยกันในรอบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ลงพวกคุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปนั้น สำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ